สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ และชาวอาเซียนบางส่วน เกี่ยวกับการเยี่ยมชมสนามฟุตบอลสุพรรณบุรี ของนักเตะสัญชาติเกาหลี อย่างลีจอง-จิน แอดมินขอเรียกชื่อเล่นของเขานะครับ ชื่อเล่นของเขาก็คือเจ โดยเจย้ายจากทีมยอจู ทีมจากเคลีก 4 มาอยู่กับ MOF ศุลกากรยูไนเต็ด และปัจจุบันเขาได้ร่วมกับทีมบางกอก FC ทีมจากไทยลีก 3 นอกจากเจจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วนะครับ เขายังเป็นยูทูบเบอร์ในช่อง JfootballTV อีกด้วย โดยมีผู้เข้า Subscribe ถึง 400,000 กว่าคน โดยในคลิปดังกล่าวเขาได้เข้ามาเยี่ยมชมทีมสุพรรณบุรี FC และได้รับการตอบรับมากมายจากแฟนคลับชาวเกาหลี และชาวอาเซียนบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับสนามไทยลีกแห่งนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ และไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเรานะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 เป็นชาวเกาหลีใต้นะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย ไทยลีกนั้นน่าทึ่งมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า วิดีโอนี้มันเจ๋งมาก ทำให้รู้ว่าประเทศไทยนั้นมีบรรยากาศการเล่นฟุตบอลที่ดีมากเลย ความคิดเห็นถัดมา วัฒนธรรมของกองเชียร์ไทยลีกเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ฉันจะติดตามดูต่อไป ความคิดเห็นถัดมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นคล้ายๆกัน เขาได้มากล่าวว่า พวกเขามีวัฒนธรรมในการเชียร์ที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ เราควรนำมาใช้บ้าง เพราะมันน่าสนใจ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา รู้สึกดีมากที่ได้เห็นบรรยากาศในที่พักของนักฟุตบอลไทยลีก มันค่อนข้างสนุกไม่น้อยถ้าจะได้เล่นฟุตบอลในสนามแห่งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของฟุตบอลไทยลีกจะล้าสมัย แต่นี่คือสนามฝึกซ้อมที่ดีมากจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา บ้านพักนักฟุตบอลของไทยลีกมันสวยมาก ฉันอยากอยู่ที่นั่นจริงๆ มาต่อกันที่ชาวเกาหลีคนถัดมานะครับ บ้านส่วนใหญ่ของคนไทยเป็นบ้านเดี่ยวใช่หรือไม่ ฉันอิจฉาจังที่มีบ้านแบบนั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า โห ฉันโง่มาตั้งนาน นึกว่าไทยขาดเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก แต่นี่มันดีมากจริงๆ ขอให้คุณประสบความสำเร็จที่นั่น ความคิดเห็นถัดมา สนามเล็กไปหน่อยนะ แต่มันดูดีมีคุณภาพ หญ้าก็สวยเลย ชาวเกาหลีคนถัดมาได้เข้ามากล่าวว่า นี่เป็นสนามฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมเลยนะ มีคุณภาพมากในระดับหนึ่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ คุณลองไปสนามช้างอารีนาดูนะ วิวที่นั่นมันสวยมาก เป็นอีกสนามที่ฉันอยากไปเชียร์บอล ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนถัดมา สนามซ้อมและสนามแข่งจริง พวกเขาใช้หญ้าจริงใช่ไหม เพราะเท่าที่ฉันเห็นคุณภาพหญ้าในสนามมันยอดเยี่ยมจริงๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ ฉันรู้สึกประหลาดใจพอสมควร เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่นั่น ดีกว่าที่ฉันคิดไว้มาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวสั้นๆว่า สนามหญ้าสวยงามมาก ฉันคิดว่าเป็นหญ้าเทียม มาต่อกันที่ชาวเกาหลีคนถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ไทยลีกนั้นดูทันสมัยกว่าที่ฉันคิดไว้นะ อยากให้คุณลองพาไปทัวร์สนามของสโมสรอื่นๆของไทยลีกดูบ้าง ว่าจะสวยงามแค่ไหน ความคิดเห็นถัดมานะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่นั่นแทบจะเท่าที่เกาหลีเลย หวังว่าคุณจะมีความสุขที่นั่นนะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนนี้นะครับ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพและความเอาใจใส่ของสโมสรในไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันดีใจที่คุณได้เผยแพร่สิ่งต่างๆให้เราเห็น มันทำให้รู้ว่าที่นั่นดีแค่ไหน มาต่อกันที่ชาวเกาหลีคนนี้นะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่าน่าอิจฉามาก ได้บ้านเดี่ยวที่สวยงาม และมีครบทุกอย่าง สนามและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็พร้อมสำหรับนักฟุตบอล ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียน เกี่ยวกับสนามสุพรรณบุรี FC ในช่อง JfootballTV นะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ฉันอยากให้คุณลองมาเล่นที่วีลีกบ้าง พวกเราพัฒนาไม่น้อยจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามากล่าวว่า สิ่งอำนวยความสะดวกในประเทศไทยนั้นล้ำหน้ามาก ที่อินโดนีเซียพวกเราไม่มีแบบนี้ สโมสรไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้เลย น่าอิจฉาประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยกัน ไม่แปลกเลยที่อินโดแพ้อาเซียนด้วยกันบ่อยๆ จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ หากโรคระบาดนี้หมดไป คุณน่าจะมาเยี่ยมชมยะโฮดูนะ จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนนี้นะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ฉันเป็นคนเวียดนามคนหนึ่งที่หลงใหลในประเทศไทย และสนามหญ้าที่นั่นสวยงามมากจริงๆ ฉันยืนยันจากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ดีกว่าทีมในเวียดนามมากในทุกด้าน มาตรฐานของสโมสรไทยนั้นสูง สุพรรณบุรีเป็นทีมระดับกลางของไทยลีก แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ หวังว่าเราจะเรียนรู้จากพวกเขาและพัฒนาให้ดีขึ้นในอนาคตจากเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า คุณเจ คุณต้องลองมาลีกเวียดนามดูนะ แล้วจะรู้ว่าที่เวียดนามคือสวรรค์ของจริงจากเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา หลังจากที่ได้ดูวิดีโอนี้ทำให้รู้ว่าสโมสรของไทยดีกว่าสโมสรส่วนใหญ่ในมาเลเซีย แต่มาเลเซียก็มีทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างยะโฮ คุณสามารถมาเยี่ยมชมได้นะ จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ คุณน่าจะลองมาเล่นที่ลีกมาเลเซีย คุณจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมของเราจากมาเลเซีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียน โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า คุณต้องลองมาเล่นที่ลีกกัมพูชาดูบ้างนะ จากกัมพูชา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้และชาวอาเซียนบางส่วน เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมภายในสนามสุพรรณบุรี FC หากเพื่อนๆต้องการชมคลิปดังกล่าวที่มาจะอยู่ด้านล่างนะครับ และสุดท้ายหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ